ปลูกผักบุ้ง ใส่กล่องโฟมยอดกำลังงาม ยอดละบาทพี่น้องคันเก็บไปขาย หดน้ำให้อยู่เด้อนี่ อืมฝนบ่ตกสองมื้อสามมื้อย่างมาหมู่ว่านนี่ค่ำๆเหี่ยว ได้หดน้ำให้เด้อเดี๋ยวยามมีแนวเฮ็ดกินสิมาเก็บเอาโอ้ยบักพริกก็สุกหลายแล้ว สิได้มาเก็บบักพริกไปตำบักพริกกะปิ พุ่นน่ะหลายแล้ว ว่างก่อนจังสิมา ย่างเมื่อบ้านก่อนบ้านเอาแนวกินไปส่งพ่อใหญ่ก่อน ต้มข้าวต้มพี่น้อง ต้มข้าวต้มหมู ย่างย่างเนี่ยบ่ใส่แว่นตาเป็นจั่งใด ลม ลมหนาว ลมหนาวแล้วพี่น้อง หลานข่อยบ่แม่นถามหา โอ้ยลมหนาวบีบี <coughs> ลมหนาววีวีแล้วพี่น้อง อืม ข่อยข่อยบ่ได้ใส่แว่นตาข่อยบ่เห็นหุงเด้นี่ เห็นกับพ่อลางๆมั่วๆนี่ล่ะตาขี้ร้ายขี้ร้าย ถ้าว่าแม่ใหญ่นั่นสายตาเลากลับเหรอ อ่านหนังสือบ่ใส่แว่นตาก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิไปส่งพ่อใหญ่ก่อนบัดนี้ โอ้โหแต่งตัวแล้วเหรอคะพี่ อืม โอเคค่ะรอย่าก่อนนะคะ เอาเอาไปส่งปู่ก่อน เดี๋ยวย่าเอาข้าวต้มไปส่งปู่ก่อนหนูกินข้าวต้มไหมคะ พี่เมย์ พี่อยู่ไหน หืม เอาว่าข่อยบ่เห็นหงพี่น้องข่อยใส่แว่นตาก่อนหลานหน่อยข่อยให้แล้ว ว้าย มองบ่เห็นอีหยังเลย เอาคือไห้เนาะหมอนี่ ผู้บ่าวซ้ำหน่อย เอา เอาเจ้าเป็นอะไรเหรอเจ้าร้องไห้ หืม เจ้าเป็นอะไรเหรอคะ โอ้ ครับครับครับไม่ร้องครับไม่ร้องคนเก่งไม่ร้อง เดี๋ยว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 
ไอ้วัน
ครับผมครับผม
ไอ้วันตัว ไอ้วัน
อ้วนตดอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หนูยังไม่ใช่ตัว
หนูไม่ได้ตดโอ้ย
ไปบ้านตาทวดกัน
เออ ไปบ้านปู่ทวด
ไม่
อืม
เอาหนูไม่ไม่
เอาย่าจะเอาไอ้ข้าวต้มไปให้ปู่ทวดกิน
ขับจักรยานด้วยขับจักรยานด้วย
ปู่ทวดหิวข้าวแล้วเดี๋ยว เออเอาจักรยานออกมา เออไม่พี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรพี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เอาพะนะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ย ปิดไฟในห้องก่อนหลานสาวบ่ปิดไฟ โอ้ยพี่เมย์ พี่เมย์ปิดน้ำไม่สนิทนะคะ ปิดน้ำของน้ำไม่สนิท จะเอ๋ ไป
หนูไม่มา
หนูยังไม่ไปใช่ไหมย่าเอานี้ไปให้ปู่ก่อนนะ
ย่าหนูอ่ะ
หนูไปหาแม่นิ้งก่อน
ย่าหนูเปิดประตูให้มันก็ยังไม่ออก
คืออะไรล่ะคะ
เนี่ย
ตัวอะไรคะ
เนี่ยมันไม่ออก
พี่ก็ต้องหาอะไรกันไว้ เอาถังไปกันไว้ข้างในกัน พี่จอดไว้ก่อน ถังขยะ ยกถังขยะมาถ้าพี่อยากเปิดย่าจะบอกยกถังขยะมาเออเปิด เปิด เออแล้วพี่ก็อัดไปทางโน้นอัดไปมุมโน้น มุมสุดเลยสุดมันจะได้เปิดให้พี่ อัดไปสุด สุดข้างใน เออสุดสามเหลี่ยมนั่นแหละแล้วพี่ก็เปิดประตูตัวนี้ออกพี่ก็ลูดออกค่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละโอเค เดี๋ยวจักรยานออกไปออกไปเลย อ้าวจักรยานออกเลย เออบาย
วันนี้พี่ขิงไม่มาเหรอ
ว่าพี่ขิงพี่ขิงวันนี้วันอาทิตย์แม่เขาอยู่เดี๋ยวเขาจะไปประชุมผู้ปกครองโรงเรียน พรุ่งนี้เขาเปิดเทียนเปิดเรียนแล้วจ้า พรุ่งนี้เปิดเรียนแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เปิดเรียน
พรุ่งวันอังคารพี่เปิดวันอังคารพี่ขิงเปิดวันจันทร์
เปิดเรียนแล้ว
อย่าค่ะ เราจะเปิดเรียนแล้ว เตรียมตัวใหม่นะคะ <coughs> ตื่น <laughs> ตื่นมาแล้วคนดีของย่าเอ้ยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่น้องก่อนนี่เอ้ย ไป อ่ะไปไปไป ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหน
หนูอยากไปหาตกลง
เอาขึ้นมาเอาลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆเออไปไหนไปไหนโอ้ยโอ้ยไปไหนครับไปไหน
ไปหาตกลง
ไปหาตรงไหน ใครอยู่ตรงโน้น ใครอยู่ตรงโน้นคะ มาลงมา
ตัว
ฮะ
ตัว
ยายทวดยายทวดอยู่บ้านโน้นเหรอเออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปหาปู่ทวดก่อน เดี๋ยวไปหาปู่ทวดก่อนโอ้ยโอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้วเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วยากแข้งขาไม่ค่อยจะดี เอาพี่เมย์เปิดประตูเลยค่ะเดี๋ยวไอ้แมลงภู่มันวิ่งเข้ามาเดี๋ยวมันจะมาต่อยเราเอานะโอ้ย
ปิดประตูเลยเหรอ
โอ้ยย่าเดินไม่ไหวหรอกถ้าให้พี่ให้อุ้มพี่อ้วนย่าไม่ไปเดี๋ยวโทรให้พี่ขิงมาเอา
ดูเลยเหรอ
เออ แล้วพี่อ้วนไปด้วยย่าไม่ไปค่ะ ครับถ้าพี่อ้วนปั่นจักรยานเดินไปย่าถึงจะไปไม่ไหว ทั้งจะมาอุ้มคนทั้งจะมาพายตะกร้ากับข้าวไม่ไหวหรอกไม่ไป มันหนักพี่เดี๋ยวมันจะหก ย่าไม่ไป อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่นิ้งจะขายอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย แม่นิ้งมีอันนี้ของขายแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้มันจะหล่นมันจะหล่นมันจะไม่ได้กิน เออ คนผู้ให้ บ่าวผู้ให้สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวกับข้าวไปส่งปู่ทวดกันครับ พี่น้องพี่น้องครับ บักลาสิเอา กับข้าวไปส่งปู่ทวดกันครับพี่น้องจ๋า พี่น้องครับ บักลาตื่นขึ้นมาบักลางอแงแล้วครับพี่น้อง บักลางอแงแล้วครับ <laughs> เบื้องหน้าบักลาบ่ยิ้มเลยครับ บักลาบ่ยิ้มเลยแม่ครับ บักลาบ่ยิ้มครับโอ้ยยุงกัดยาเด้นี่แม่นบ่นั่น โอ้ยยุงก็หลายสิได้จุดยากันยุง ไป โอ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์ให้พี่ขิงมาเอาย่าไม่ไปแล้วพี่เมย์ย่าอุ้มไม่ไหวอุ้มน้องไม่ไหว เดินแต่ตัวก็ลำบากอยู่แล้วยังจะให้ย่าอุ้มทั้งหิ้วตะกร้าย่าไม่ไป เออ ปั่นจักรยานไปให้พี่ขิงมาเอากับข้าวเร็ว ไปปั่นจักรยานไปให้พี่ขิงมาหิ้วหม้อข้าวต้มให้ปู่ทวดหน่อย ทั้งอุ้มน้องทั้งเดินไม่ไหวหรอกเดินตัวเปล่ายังจะไม่ไหวอยู่ ไม่ไหวหรอกหลังหลังหักพอดี อืม เออ ที่มันน่านได้เข้าโรงเรียนโอ้ย ยาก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  เฮ้อ โอ้ยบ่ขี้บ่ขี้เดี๋ยวย่าไปจุดยากันยุงก่อนยุงเยอะ คุณน่ะสิมาขี้หลังยังไงสิไปไหวเนาะ บ่ไหวดอกไปไป ปั่นไปหาพี่ขิงให้พี่ขิงมาให้เอาตะกร้ากับข้าวปู่ทวดก่อน ระวังรถนะลูก สิมาให้ทั้งอุ้มทั้งหิวกับต้าเข่ากับตายทอดแล้ว ย่างผู้เดียวกับว่าไหวแล้วเนี่ย เออ
สิไปกอดคอได้ยังไง
สิให้ปั่นจักรยานกับพ่อปั่นไหม แล้วย่างถ้า
ขังไว้ในบ้าน
เออแล้วย่างถ้าโตกับย่างว่าไหวแล้วมาให้ขี้ข้ออีกก็ตายทอดแล้วโอ้ย เฒ่าแล้วเด้ยาเฒ่าแล้วเด้นี่ <laughs> ยาเฒ่าแล้วเด้นี่เบิ่งแน่ โอ้ยลมบีบีแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่กอดข้อปัน กอดข้อปันปิงเลยติดปันหยังเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ในช่องสุวรรณีวงศ์ศรีแก้วหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ